มือที่เกี่ยวกุมกัน ใจที่เรารวมไว้ สร้างเป็นเสาต้นใหญ่ ที่สูงจนสุดฟ้า หล่อขึ้นด้วยความหวัง เป็นเสาอันทรงคุณค่า ที่สร้างด้วยแรงศรัทธา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสาระน่ารู้ คดีปกครอง โดยสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา ซึ่งจะนำสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเช่นเคย พบกันทางระบบออนไลน์ทุกวันศุกร์ที่ 2 ของเดือน ดิฉันนางสาวเมนิษราเกยสูงเนิน ผู้ดำเนินรายการสำหรับในวันนี้เรามาพบกันในหัวข้อการบังคับคดีปกครอง ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณธนากรศรีวนค้ำพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษ และคุณยุทธนาพรหมกสิกร เจ้าหน้าที่ศาลปกครองชำนาญการพิเศษ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนากร คุณยุทธนา
ครับสวัสดีครับคุณเมนิสลาและคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะ อยากจะสอบถามคุณธนากรค่ะ ว่าการบังคับคดีปกครองคืออะไรคะ
ครับ สำหรับการบังคับคดีปกครองนะครับหมายถึงการที่ศาลมีคำสั่งไปยังสำนักงานนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับที่ปฏิบัติงานบังคับคดีนะครับดำเนินการให้เป็นไปตามคำบังคับของศาลนะครับหรือเป็นกรณีที่
อืม
ศาลมีคำบังคับให้คู่กรณีนะครับได้รับการชำระหนี้นะครับซึ่งในกรณีนี้คู่กรณีที่ศาลมีคำบังคับให้ได้รับชำระหนี้จะเรียกว่าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับ
อืมค่ะ
โดยเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ย คือถ้าศาลมีคำบังคับให้ได้รับชำระหนี้แล้วนะครับก็
ค่ะ
ศาลจะกำหนดระยะเวลาไว้นะครับว่าทางลูกหนี้ตามคำพิพากษาจะต้องชำระหนี้ภายในเวลากี่วันอย่างนี้นะครับถ้าครบกำหนดระยะเวลาที่ศาลกำหนดแล้วหากปรากฏว่าลูกหนี้ตามคำพิพากษายังไม่ชำระหนี้หรือชำระหนี้ตามคำพิพากษายังไม่ครบถ้วนนะครับ
อืม อืม
เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็จะต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ออกหมายบังคับคดีนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ศาลหลังจากที่ศาลมีคำสั่งออกหมายบังคับคดีแล้วเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็จะต้องมีหน้าที่ในการไปสืบทรัพย์นะครับของลูกหนี้ตามคำพิพากษาแล้วก็รายงานมายังเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับเพื่อ
อืม
ให้ดำเนินการบังคับคดีให้เป็นไปตามคำบังคับ อาจจะใช้วิธีการยึดหรืออายัดทรัพย์สินนะครับซึ่งถ้าเป็นการยึดหรืออายัดทรัพย์สินเนี่ยจะต้องนำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้กับการบังคับคดีในกรณีนี้
ค่ะแล้วเหตุผลที่ทำให้ต้องมีการบังคับคดีคืออะไรคะ
ครับสำหรับเหตุผลที่ทำให้ต้องมีการบังคับคดีนะครับก็เพื่อเป็นการยืนยันหลักแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของคำตัดสินของศาลนะครับกล่าวคือคำพิพากษาของศาลมีลักษณะเด็ดขาดนะครับและมีผลผูกพันคู่กรณีนะครับที่จะต้องปฏิบัติตามคำบังคับของศาลในคดีนั้นนะครับจนกว่าคำพิพากษาของศาลจะถูกกลับหรือแก้โดยศาลซึ่งมีศักดิ์สูงกว่านะครับซึ่งในกรณีของศาลปกครองก็หมายถึงศาลปกครองสูงสุดนะครับแต่ถ้ากรณีที่คดีใด
ค่ะ ค่ะ
คำตัดสินของศาลปกครองชั้นต้นถึงที่สุด ก็หมายความว่าคู่กรณีไม่ได้อุทธรณ์คำพิพากษานะครับก็หมายถึงคดีถึงที่สุดนะครับคู่กรณีที่เกี่ยวข้องก็จะต้องปฏิบัติตามคำบังคับของศาลให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับซึ่งในการบังคับคดีของศาลปกครองเนี่ยก็จะมีหลายกรณีด้วยกันนะครับเช่นกรณีที่1นะครับเป็นกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้มีการเพิกถอนกฎนะครับคือในกรณีนี้จะต้องมีการนำกฎนั้นไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาและให้การประกาศในราชกิจจานุเบกษานั้นมีผลเป็นการเพิกถอนกฎนั้นนะครับกรณีที่ศาลมีคำบังคับให้ผู้ใด ชำระเงินนะครับหรือให้กระทำการหรือละเว้นกระทำการนะครับในกรณีนี้คู่กรณีหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามคำบังคับนะครับและหากปรากฏว่าคู่กรณีหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ได้ปฏิบัติตามคำบังคับหรือปฏิบัติตามคำบังคับของศาลไม่ถูกต้องหรือครบถ้วนนะครับอาจจะต้องนำวิธีการบังคับคดีโดยการยึดหรืออายัดทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับมาใช้กับการบังคับคดีในกรณีนี้นะครับ ครับสำหรับต่อไปนะครับจะเป็นกรณีที่3นะครับเป็นกรณีที่ศาลมีคำบังคับให้เพิกถอนคำสั่งนะครับซึ่งในกรณีนี้โดยผลของคำพิพากษานะครับจะมีผลเป็นการเพิกถอนคำสั่งนั้นโดยคำพิพากษาอยู่แล้วนะครับซึ่งจะไม่มีการบังคับคดีในกรณีนี้แต่อย่างใดนะครับสำหรับกรณีสุดท้ายนะครับจะเป็นกรณีที่ศาลมีคำบังคับให้หน่วยงานทางปกครองชดใช้เงินนะครับซึ่งในกรณีนี้
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะนำวิธีการยึดหรืออายัดทรัพย์สินมาใช้กับการบังคับคดีในกรณีนี้ได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นทรัพย์สินที่อยู่นอกเหนือจากการบังคับคดีนะครับในกรณีนี้ศาลก็จะมีคำสั่งไปยังสำนักงานนะครับเพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการบังคับคดีเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
ดำเนินการบังคับให้เป็นไปตามคำบังคับของศาลนะครับโดยอาจจะต้องดำเนินการในการมีหนังสือติดตามสอบถามไปว่าได้ดำเนินการตามคำบังคับครบถ้วนแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อว่าข้อเท็จจริงปรากฏว่าทางหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นยังดำเนินการไม่ครบถ้วนก็อาจจะพิจารณาเสนอศาลนะครับเพื่อให้ไต่สวนเรียกมาสอบถามหน่อยซิว่าเอ๊ะคุณติดขัดมีเหตุขัดข้องอย่างไรบ้างทำไมถึงยังดำเนินการยังไม่ครบถ้วนอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าหากหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐยังไม่ดำเนินการให้ครบถ้วนต่อไปก็อาจจะต้องมีการพิจารณาเสนอศาลนะครับเพื่อรายงานไปยังผู้บังคับบัญชานะครับเพื่อ
ค่ะ
ที่กำกับดูแลนะครับให้ดำเนินการ ติดตามหรือว่ากำชับหน่วยงานนั้นให้ต้องปฏิบัติตามคำบังคับให้ถูกต้องครบถ้วนต่อไปนะครับ
ค่ะแล้วเราก็ได้ทราบความหมายของการบังคับคดีนะคะแล้วก็ได้ทราบถึงเหตุผลที่ต้องมีการบังคับคดีแล้วนะคะอยากจะสอบถามคุณยุทธนาค่ะว่าเราจะบังคับคดีเนี่ยเราสามารถบังคับได้ที่ศาลไหนคะ
ครับคุณเมนิสลาครับคุณธนากรครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อเช้าผมดูข่าว นะครับข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเกษตร
ครับ
รู้สึกว่าปีนี้เนี่ยครับราคามันสำปะหลัง จะ มากกว่าปีที่แล้วนะครับ
อืม
อยู่ที่ราคาประมาณ3บาทครับปีที่แล้วน่าจะประมาณบาท 50นะครับซึ่ง
อ๋อครับ
ในช่วงนี้ก็เป็นที่ช่วงเกษตรกรหลังฤดูทำนานะจะมาทำประกอบอาชีพ ทางด้านปลูกมันกันเยอะ
ครับ
บางท่านนะครับเกษตรกรเนี่ย จะ กู้เงินจากสถาบันการเงิน แต่ก็มีบางส่วนครับเกษตรกรบางพื้นที่ครับยังประกอบอาชีพทำนา เนื่องจากยังทำนาอยู่2ครั้งปีหนึ่งทำนา2ครั้งเป็นนาปัง
อืมค่ะ
นะครับทีนี้ในกลุ่มของเกษตรกรทำนานี่ครับโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการใช้น้ำ ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำร่วมกัน
อืม
นะครับก็จะมีกลุ่มผู้บริหารจัดการผู้ใช้น้ำอะไรต่างๆ แต่ที่มันเป็นปัญหาสำหรับกลุ่มเกษตรกรครับก็คือเงินทุนที่ใช้สำหรับการประกอบการทำนา
ค่ะ
เขาจะไม่มีเขาก็จะไปกู้ยืมจาก สถาบันการเงินบ้าง
ครับ
แต่บางพื้นที่ครับก็จะกู้ยืมจากส่วนราชการครับ
อ๋อครับ
ก็สนับสนุนในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
มันก็มีกลุ่มเกษตรกรทำนาครับกลุ่มหนึ่งครับ ไปกู้ยืมเงินส่วนราชการครับเพื่อมาดำเนินการจัดซื้อปุ๋ย นะครับจัดทำบริการสาธารณะให้กับมวลสมาชิก
อืม
ปรากฏว่า พอกู้ไปแล้วนะครับกำหนดให้ชดใช้เงิน10 ปี ไม่มีเงินชำระครับคุณธนากร
ครับ ครับ
ทางส่วนราชการครับ เลยยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง
อืม
ให้นำเงินมาชำระพร้อมดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับ ศาลตัดสินแล้วครับ ก็ให้ทางกลุ่มเกษตรกรครับซึ่งเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ตามคำพิพากษา ชดใช้เงินให้กับหน่วยงานทางราชการ3 ล้านบาท
ครับ
นะครับทีนี้ ในระหว่างที่ จะมีการขอให้ส่งเงินกลุ่มเกษตรกรครับไม่ปฏิบัติตามคำบังคับของศาล ไม่นำเงินมาชำระ ส่วนราชการครับก็เลยยื่นคำร้องขอ ต่อศาลครับเพื่อให้มีการบังคับคดี แล้วถามว่า ศาลที่มีอำนาจนะครับที่ส่วนราชการจะต้องยื่นคำขอเข้าไปคือศาลใด นะครับศาลที่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาครับจะยื่นคำขอเข้าไปเพื่อให้มีการบังคับคดีครับ ต้องเป็นศาลปกครองชั้นต้นศาลชั้นต้นนะครับที่ทำการตัดสินคดี
อ๋อครับ
แต่มันก็มีกรณีบางอย่างในระหว่างที่ทำการบังคับคดีครับ มีทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับอยู่ในเขตอำนาจของศาลอื่น หรือในท้องที่อื่นนะครับสมมุติว่าเป็นจังหวัดอุดร
ครับ
นะครับตรงนั้นนะครับศาลปกครองชั้นต้นนะครับที่ตัดสินชี้ขาดคดีนะครับโดยเจ้าพนักงานบังคับคดี จะต้องส่งเรื่องนะครับ เพื่อให้ไป ให้ศาลปกครองอุดรธานีบังคับคดีแทน
อ๋อครับ
ตรงนี้มันจึงเลยก่อนนี้ว่า ศาลอื่นนอกจากศาลที่ ตัดสินคดีนะครับก็มีอำนาจในการบังคับคดีแทนได้
ค่ะ
นะครับแต่ก็ใช้อำนาจได้ไม่เต็ม ตามกรณีที่ตามอำนาจที่ศาลชั้นต้นที่ตัดสินคดี
ครับครับ
นะครับ ทีนี้ ปัญหาอยู่ที่ว่าแล้วเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาของลูกหนี้นะครับกลุ่มเกษตรกรเนี่ยครับ สามารถที่จะมายื่นคำขอเข้าเฉลี่ยทรัพย์หรือขอกันส่วนในที่ดิน ไปยื่นต่อศาลปกครองอุดรธานีได้ทันทีเลยไหม นะครับ ตรงนี้นะครับปัญหาเรื่องนี้นะครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาในคดีอื่นนะครับหรือเจ้าหนี้ภาษีอากรอะไรต่างๆก็แล้วแต่ของส่วนราชการครับ การจะยื่นคำขอนะครับเข้าเฉลี่ยทรัพย์หรือขอเฉลี่ยเงิน ก็จะต้องมายื่นที่ศาลชั้นต้นที่ตัดสินคดี ก็คือศาลปกครองนครราชสีมานะครับตรงนี้นี่คือเขตอำนาจศาลนะครับที่จะ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษามีสิทธิ์ที่จะยื่นคำขอให้บังคับคดีนะครับยื่นขอเข้ามาในศาลชั้นต้นที่ตัดสินคดีครับคุณเมนิสลาคุณธนากรครับ
ครับ
ค่ะ
ครับศาลขอเสริมเพิ่มเติมนะครับว่าก็คือศาลปกครองชั้นต้นที่ตัดสินคดีนะครับที่ทางคุณยุทธนาพูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็หมายถึงศาลปกครองซึ่งเป็นศาลที่ออกหมายบังคับคดีนั่นเองนะครับ
ค่ะคุณยุทธนาคะแล้วเหตุแห่งการบังคับคดีมีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับสาเหตุแห่งการบังคับคดีนะครับสาระสำคัญส่วนนี้ขอสนทนาใน3ส่วนครับ ส่วนแรกครับ เหตุแห่งการบังคับคดี ส่วนที่2สิทธิของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา และส่วนที่3ระยะเวลาการบังคับคดี สาเหตุแห่งการบังคับคดี มีอยู่2กรณีครับ คือ ลูกหนี้ตามคำพิพากษา ปฏิบัติตามคำพิพากษาไม่ครบถ้วน และ2ครับ ลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา กรณีที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ได้ปฏิบัติตามคำพิพากษา เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาครับคุณธนากร
ครับ
ก็จะต้องยื่นคำร้อง ต่อศาลชั้นต้นที่ตัดสินคดี เพื่อขอให้มีการบังคับคดี
ครับ
โดยในเนื้อหาในการบังคับคดีนั้น ต้องแสดงพฤติการหรือบรรยายรายละเอียด พฤติกรรมและการกระทำของลูกหนี้การคำพิพากษาครับว่ามีเจตนาที่จะหลีกเลี่ยงหรือจงใจประวิง นะครับไม่ให้การดำเนินการบังคับคดีสำเร็จผล และที่สำคัญครับคำขอในการบังคับคดี จะต้องกำหนดว่า จะให้เจ้าพนักงานบังคับคดี ยึดทรัพย์สินใด หากเป็นที่ดินก็จะต้องระบุครับว่า เป็นที่ดินมีเอกสารสิทธิ์ใด เลขที่ดินแปลงใดเนื้อที่จำนวนเท่าใด นะครับ
ครับ
ทีนี้ ในการบังคับคดีนั้นนะครับ ก็จะมีการ กำหนดระยะเวลาในการบังคับคดีเพราะว่าคดีปกครองครับ การบังคับคดีปกครองในแต่ละส่วนจะมีการบังคับคดี และกำหนดระยะเวลาไม่เหมือนกัน นะครับขอแยกเป็น2กลุ่มครับ กลุ่มแรก คดีที่ศาลมีคำบังคับ นะครับให้เพิกถอนกฎหรือคำสั่ง ให้กระทำการละเว้นกระทำการ คดีส่วนนี้ นะครับก็ สามารถบังคับคดีจนกว่าจะแล้วเสร็จ ไม่มีเงื่อนไขเกี่ยวกับระยะเวลาในการบังคับคดี ส่วนกลุ่มที่2ครับเป็นการบังคับคดีในเรื่องของ คดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดหรือสัญญาทางปกครอง คดีใน2ส่วนนี้นะครับจะต้องมีการบังคับคดีภายใน10ปี นับแต่ศาลมีคำพิพากษา แต่มันก็มีข้อเท็จจริงบางเรื่องครับว่า ส่วนราชการนะครับใกล้จะครบ10ปีแล้วจะพ้น10ปีแล้วสมมติว่ายื่นคำร้องขอให้ศาลบังคับคดีเข้ามาในปีที่
ครับ
9นะครับบังคับคดียังไม่แล้วเสร็จ นะครับแล้วพ้นระยะเวลาการบังคับคดีแล้ว ในส่วนที่ยังบังคับคดีไม่แล้วเสร็จนั้นก็สามารถดำเนินการบังคับคดีต่อไป จนกว่าจะแล้วเสร็จครับ คุณธนากรและคุณเมนิสลาครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก่อนที่จะจบรายการในวันนี้ค่ะทั้งสองท่านค่ะมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
ครับเนื่องจากคำพิพากษาของศาลนะครับมีลักษณะเด็ดขาดนะครับและผูกพันคู่กรณีนะครับดังนั้นคู่กรณีที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะต้องปฏิบัติตามคำบังคับของศาลให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับและถ้าในกรณีที่คู่กรณีหรือว่าผู้ที่จะต้องปฏิบัติตามคำบังคับของศาลนะครับเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับหากปรากฏว่าหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแห่งนั้นนะครับไม่ปฏิบัติตามคำบังคับหรือว่ามีพฤติกรรมในการปฏิบัติให้เป็นไปตามคำบังคับของศาลอย่างล่าช้าอะไรอย่างนี้นะครับศาลก็อาจจะพิจารณามีคำสั่งเรียกหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแห่งนั้นนะครับมา
ค่ะ
มาคือมาไต่สวนหรือว่ามาสอบถามถึงสาเหตุที่ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามคำบังคับถูกต้องครบถ้วนนะครับและถ้าหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแห่งนั้นนะครับยังมีพฤติกรรมที่จะไม่ดำเนินการให้ถูกต้องครบถ้วนตามคำบังคับต่อไปศาลก็อาจจะพิจารณามีคำสั่งปรับหน่วยงานของรัฐแห่งนั้นต่อไปนะครับ
อืมค่ะ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อสอบถามเกี่ยวกับการบังคับคดีปกครองนะครับสามารถที่จะโทรมาสอบถาม เจ้าหน้าที่ของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาได้ในวันและเวลาราชการนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างหน้าจอนี้นะครับ
ค่ะแล้วต้องขอขอบคุณนะคะคุณธนากรและคุณยุทธนานะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการบังคับคดีปกครองกับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ และขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาด้วยดีมาโดยตลอด ท่านสามารถรับชมคลิปความรู้ย้อนหลังเรื่องการบังคับคดีปกครองหรือคลิปสาระความรู้คดีปกครองอื่นๆของรายการเราได้ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Podcast LINE Official ในชื่อสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสวัสดีค่ะ
มือที่เกี่ยวกุมกัน ใจที่เรารวมไว้ สร้างเป็นเสาต้นใหญ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผ่านทางช่องทางออนไลน์ของเราไว้ด้วยนะคะ
ที่สูงจนสุดฟ้า